สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน เวลาไหนช่วงเวลาไหนที่เขามักจะคิดถึงคุณนะคะ ไหนดูสิ Two of Swords Ten of Cups Six of Cups Five of Wands Page of Pentacles Justice Five of Pentacles High Priestess สามดาบ Queen of Pentacles โอเค ชัดเจนเข้าใจเรื่องราวเลยนะคะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน เท่าที่ดูเนี่ย คุณกับเขาอะเหมือนจบความสัมพันธ์กันไปแล้วด้วยซ้ำ เป็นคนที่เลิกลากันไปแล้ว เป็นคนรักเก่า เป็นแฟนเก่า เป็นคนที่ไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุย หรือว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรกัน ก็คืออาจจะยังคุยกันอยู่ ยังติดต่อกันอยู่ แต่ไม่ได้มีสถานะกันแล้วก็ได้ เพราะว่าเลิกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาคิดถึงคุณตอนไหน จริงๆเขายังคิดถึงคุณอยู่ คิดถึงอยู่เสมอ คิดถึงมาก เพราะอะไร เขาคิดถึงคุณเวลาที่เขาคิดอะไรไม่ออก เวลาที่เขาตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้ คุณอาจจะเคยเป็นคนที่เป็นคู่คิดของเขา เป็นคนที่คอยแบบสนับสนุนเขา คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ เวลาที่เขาแบบจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบมาปรึกษากับคุณ คุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะขอความคิดเห็น ทีนี้พอเวลาที่เขาคิดอะไรเองคนเดียว หรือจะต้องตัดสินใจอะไรเองคนเดียว เขาก็เลยแบบมีความคิดถึงคุณอะว่าเมื่อก่อนอะเคยมีคุณเคยช่วย มีคุณคอยแนะนำคอยสนับสนุนเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาที่เขามีปัญหา เวลาที่เขามีเรื่องยุ่งยากหงุดหงิดใจ หรือเวลาที่หาทางออกไม่ได้ มีปัญหาแก้ไขไม่ได้ หาทางออกไม่ได้ เขาก็มักจะคิดถึงคุณ และบางคน ต้องบอกว่าบางคน เวลาที่เงินฝืดเคือง <laughs> เวลาที่การเงินของเขาฝืดเคือง บางทีเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เขาก็คิดถึงคุณ เพราะคุณอาจจะเคยแบบให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินเขาด้วย ให้หยิบยืมอะไรอย่างเงี้ย บางคนนะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ คุณนะอยู่ในใจของเขา อยู่ในความรู้สึกเหมือนแบบ มันซึมซับอยู่ในทุกอนูของเขาอ่ะ คุณยังอยู่ในนั้น เขาคิดถึงคุณตลอดแหละ ถ้าจะพูดจริงๆ เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอด แม้แต่เวลาที่เขาจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น เขาก็ยังนึกถึงคุณเลย เขามีการเปรียบเทียบคนใหม่กับคุณ เวลาที่แบบสมมุติเขาไปเจอใครถูกใจ พอเริ่มคุยแล้วพอแบบ คือ พอเริ่มคิดที่แบบจะดูแบบจริงจัง หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่ กับใครคนนั้นอย่างเงี้ย เขาจะเริ่มแบบมีการเปรียบเทียบ เขาจะนึกถึงคุณ และเขาก็จะแบบมีความรู้สึกว่าไม่มีใครที่เหมือนคุณอะไม่มีใครที่ดีเท่าคุณ หรือว่ามีคุณค่าเท่ากับคุณ แล้วเขาคิดถึงคุณอะมันมีทั้งความสุข แล้วก็ความเจ็บปวดอยู่ในนั้น เวลาที่นึกถึงคุณนะ มันมีความสุข เพราะครั้งหนึ่งเขาเคยมีคุณอยู่ เขาเคยมีความสุขกับคุณ เขานึกถึงเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับเขา และนั่นมันก็ทำให้เขาเจ็บปวด เพราะว่าในตอนนี้จุดนี้ เวลานี้ เขาไม่มีคุณอีกแล้ว เขาไม่สามารถกลับไปจุดนั้นได้อีกแล้ว และเขารู้สึกว่าทุกอย่างมันพังทลาย มันเจ็บปวดหัวใจ จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น คุณก็ยังแบบตามมาหลอกหลอนเขาอยู่ ในโสตประสาท คือ คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรอะแต่ว่า มันเป็นที่ตัวเขาเองอะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คุณยังอยู่ในนั้นอยู่เลย เขายังลืมคุณไม่ลงอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน น่าจะต้องตอบว่าแทบจะทุกตอน แทบจะทุกตอน แทบจะทุกช่วงเวลา เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคุณอยู่ในนี้ตลอด คุณอยู่ในหัวใจของเขา อยู่ในหัวของเขา อยู่ในความคิดของเขา อยู่ในความทรงจำของเขาอยู่ตลอด ถ้าเขาไม่ได้ยุ่ง จนต้องไปโฟกัสเรื่องอื่น ก็จะมีแต่เรื่องคุณนะคะที่โผล่เข้ามา คุณกับเขาอาจจะมีความทรงจำร่วมกันเยอะแยะมากมายก็ได้ ก็เลยทำให้ ทำอะไรก็นึกถึงคุณ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ กำลังเพิ่งรู้ตัว คือบางคนอ่ะมันจะมีช่วงเวลา พอเลิกกันไปช่วงแรกๆอาจจะยังไม่เท่าไหร่ อาจจะยังไม่รู้สึกเท่าไหร่ อาจจะยังชิลอยู่ ก็ยังไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนได้ โอ๊ยเลิกกันไม่เป็นไรฉันไม่เจ็บปวด แต่พอมันผ่านระยะเวลาไปสักพักหนึ่ง มันจะเริ่มความรู้สึกมันจะเริ่มมาแล้ว เริ่มตีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ความคิดถึงมันทำงานมันเริ่มมาแล้ว พอต้องอยู่คนเดียว เพื่อนไม่ได้มาอยู่ด้วยตลอดนี่ ก็เริ่มคิดถึง เริ่มโหยหา ซึ่งเขาอาจจะอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้ ความรู้สึกของเขาอ่ะ มันแบบ ลุงลังไปหมด <laughs> มันคิดถึงคุณ มันแบบ มันทั้งมีความสุข มันทั้งเจ็บปวด คิดถึงแบบโหยหาด้วยนะ แต่เหมือนทำอะไรไม่ได้อ่ะ <laughs> โอเค นะคะ นี่ก็คือความรู้สึกของเขาเนาะ แล้วก็ตอนที่เขาคิดถึงคุณ ถามว่า ตามชื่อคลิปก็คือเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน ผู้อ่านตอบได้เลยว่า ถ้าตอนนี้นะ ก็ทุกช่วงทุกตอน ว่างเมื่อไหร่ ก็คิดถึง คนนี้ยากด้วย น่าจะยากด้วยที่จะ move on ยากด้วยที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น เพราะยังมีคุณในใจอยู่ คุณจะตามไปหลอกหลอนเขาอยู่อย่างนั้นแหละ ต่อให้เขาไปเริ่มกับคนใหม่ยังไง มันจะต้องมีการเกิดการเปรียบเทียบในหัวเกิดขึ้น ก็น่าสงสารคนใหม่ของเขาเหมือนกัน ถ้าเกิดเขาแบบไปคบกับใครแล้วคนคนใหม่ของเขาอะแฟนใหม่ของเขาเนี่ย ก็เหมือนจะต้องมีถูกเปรียบเทียบหรือว่าเหมือนมีเงาของคุณอะคอยติดตามอยู่ตลอดเวลา เป็นเพราะตัวเขาเองที่ยังตัดคุณไม่ได้ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ